ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้าภาคทวีปมัชฉิมตอนที่ 98 นี่คือลานหินกรวดกว้างใหญ่ผืนหนึ่งกึ่งกลางลานมีแท่นหินยักษ์ตั้งอยู่บริเวณยอดแหลมของแท่นหินมีรูหนอนสีดำทะมึนหน้ากว้าง100 ฟุตเศษกำลังหมุนวนเอื่อยเฉื่อยคลื่นพลังขั้วอากาศร้นปีออกมาจากในนั้นตลอดเวลาความเงียบของลานนี้ดำรงอยู่เพียงชั่วครู่เท่านั้นหลังจากนั้นบริเวณขั้วอากาศก็ปรากฏเหล่าบรรดาผู้คนออกมาจากรูหนอนเป็นจำนวนมากมายเจ้ารูหนอนหน้าตายกว่าจะออกมาได้ช่างทรมานจริงๆหลังจากลงสู่พื้นแล้วหลินเยี่ยนก็สะบัดออกมาหลังจากนั้นก็สูดอากาศบริสุทธิ์ภายนอกรูหนอนพอได้ยินแบบนั้นเซียวเหยียนก็เห็นด้วยหลังจากนั้นเขาทำการกวาดมองโดยรอบกับพบว่าตอนนี้ลานกว้างมีผู้คนเต็มไปหมดเสียงพูดคุยนั้นดังมาจากทุกที่ภายในลานกว้างแห่งนี้ที่นี่คือแดนโอสถงั้นหรือเซียวเหยียนหันไปถามกับหลินเยี่ยนไม่ใช่ ที่นี่เป็นแค่จุดศูนย์กลางของทวีปมัชฉิมผู้คนเรียกกันว่าทวีปมัชฉิมกลางส่วนแดนโอสถตั้งอยู่ที่ใจกลางของทวีปมัชฉิมกลางอีกที ทวีปมัชฉิมกลางงั้นหรือ ฮ่าฮ่าถ้าบอกว่าทวีปมัชฉิมคือศูนย์กลางของมหาพิภพโตชีเช่นนั้นทวีปมัชฉิมกลางก็คือศูนย์กลางของทวีปมัชฉิม พวกกลุ่มอิทธิพลชั้นแนวหน้าที่มีชื่อเสียงทั้งหลายล้วนตั้งศูนย์บัญชาการอยู่ในทวีปมัชฉิมกลางหลินเยี่ยนกล่าวต่อว่าตอนนี้พวกเราอยู่ตรงภาคตะวันตกเฉียงใต้ของทวีปมัชฉิมกลางในภูมิภาคนี้กลุ่มอิทธิพลที่มีชื่อเสียงและอิทธิพลสูงสุดก็คือหุบเขาอินกู้และหุบเขาเปลวอัคคี แน่นอนนอกจากยักษ์ใหญ่ทั้งสองแล้วยังมีกลุ่มอิทธิพลน้อยใหญ่อีกนับไม่ถ้วน และตระกูลของหลิวชิงก็อยู่ในเขตตะวันตกเฉียงใต้เช่นกันหุบเขาเปลวอัคคีงั้นหรือเสี่ยวเหยียนได้ยินชื่อนี้ถึงกับสะดุ้งเนื่องจากว่าเขาได้ยินกลุ่มอิทธิพลนี้มานานแล้วอัคคีฟ้าสามจำแรงก็เป็นสมบัติของกลุ่มอิทธิพลนี้รวมไปถึงไฟวิเศษที่ตัวเขานั้นเคยมีความสนใจก็อยู่ที่นี่ด้วย1ตำหนัก1หอคอย2สำนัก3หุบเขาและหอจตุรทิศขุมกำลังของหุบเขาเปลวอัคคีกับหุบเขาอินกู้เทียบกับหอวชิระวายุยังเหนือกว่ามากโดยเฉพาะหุบเขาเปลวอัคคีสืบทอดกันมานับร้อยปีขุมกำลังค่อนข้างแข็งแกร่ง นอกจากนั้นข้าจะบอกความลับให้เจ้าฟัง ในหุบเขาเปลวอัคคียังมีไฟวิเศษที่ชื่อว่าเพลิงวิสูตรเก้ามังกรด้วยหลินเยี่ยนหันมากระซิบกับเสี่ยวเหยียน เสี่ยวเหยียนได้ยินแบบนั้นก็หัวเราะตามได้รู้สึกถอนหายใจเล็กน้อย ถึงทราบว่าหุบเขาเปลวอัคคีนั้นจะมีไฟวิเศษอยู่ แต่ตัวเขาเองก็อับจนปัญญาที่จะครอบครองมัน ถึงแม้จะสามารถได้เปลวเพลิงวิสูตรเก้ามังกรเอาไว้ในมือ ตัวเขาเองก็ไม่มีคุณสมบัติจะไปกลืนกินมันได้ เพราะในนั้นมีตาประทับของผู้อาวุโสจากหุบเขาเปลวอัคคีประทับเอาไว้ ได้มาก็ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้อยู่ดี และยิ่งไปกว่านั้นเสี่ยวเหยียนไม่อยากตอแยกลุ่มอิทธิพลที่มีความแข็งแกร่งมากกว่าหอวชิระวายุ ถ้าเป็นแบบนั้นเขาเองก็คงจะไม่สามารถอยู่แบบสงบได้ต่อไป ถึงแม้ว่าเสี่ยวเหยียนจะไม่สนใจไฟวิเศษเก้ามังกร แต่เสี่ยวเหยียนกลับสนใจอัคคีฟ้าสามจำแรงทักษะยุทธนี้เสี่ยวเหยียนฝึกปรือมาเป็นเวลาหลายปี ดังนั้นจึงเข้าใจความวิเศษของมันเป็นอย่างดี โดยเฉพาะคนที่มีไฟวิเศษติดตัวอย่างเขา มันจะมอบความแข็งแกร่งให้กับเขาในระดับหนึ่งในการต่อสู้ และเสี่ยวเหยียนคิดในใจว่าถ้าเขาสามารถได้ทักษะยุทธชุดนี้อีก2ระดับมาไว้ในมือ เท่ากับว่าเขาจะกลายเป็นเสือติดปีก ความแข็งแกร่งจะพุ่งทะยานจนถึงระดับที่น่ากลัว ถ้ามีโอกาสต้องลองดูว่าจะเอา2ชั้นที่เหลือของอัคคีฟ้าสามจำแรงมาได้หรือไม่ แต่ข่าวนี้ถ้าไม่คับขันจริงๆ อย่าให้คนอื่นรู้จะดีกว่า ว่าตนฝึกอัคคีฟ้าสามจำแรง ไม่เช่นนั้นหากหุบเขาเปลวอัคคีเป็นพวกข้ามคือเหมือนหอวชิระวายุ จะเกิดปัญหาร้ายแรงได้ เสี่ยวเหยียนคุ้นคิดในใจตนเอง ที่นี่ห่างจากแดนโอสถอีกไกลเท่าไหร่ เสี่ยวเหยียนถามขึ้นมา ระยะทางไม่ไกล แต่ทวีปมัชฌิมกลางมีรูหนอนหลายแห่ง ใช้เวลา 6-7 วันถึงจะถึงแดนโอสถได้ หลินเยี่ยนลองคำนวณเวลาดู ตระกูลของหลิวชิงอยู่ที่เมืองเทียนห่วง เป็นเมืองที่พวกเราต้องผ่านพอดี เมืองนั้นก็มีรูหนอนทะลุไปถึงแดนโอสถได้ พอได้ฟังเสี่ยวเหยียนก็อดอัศจรรย์ใจขึ้นมาไม่ได้ ก่อนจะพูดว่า พอดีเลยจะได้แวะไปหาเจ้าหมอนั่นด้วย ข้าไม่ได้เจอหลิวชิงมาหลายปีแล้ว ไม่รู้ว่าเขาเป็นอย่างไรบ้างหลินเยี่ยนก็กล่าวว่า หลิวชิงตอนนี้ดำรงตำแหน่งประมุขตระกูล พอสอนฝึกยุทธของเขาเหนือล้ำกว่าข้า ตอนที่ข้ากับเขาแยกกัน เขาอยู่ระดับจักรพรรดิ3ดาวแล้ว ตอนนี้น่าจะถึง7ดาวแล้วกำมัง ในเมื่อเจ้าตกลงใจแล้ว เช่นนั้นข้าจะนำทางให้ ด้วยระดับความเร็วของพวกเราวันเดียวก็ถึงเมืองที่หลิวชิงอยู่แล้วเสี่ยวเหยียนได้ยินแบบนั้นก็พยักหน้าเนื่องจากตอนนี้ห่างจากงานชุมนุมโอสถอีกระยะหนึ่งเท่ากับว่าช่วงนี้เขาจะมีเวลาทำการรวบรวมเปลวเพลิงสัตว์อสูรตามลายทางที่เขาทำการเดินทางผ่านและแน่นอนสาเหตุก็เป็นเพราะว่าเขาต้องการเพิ่มขนาดของเพลิงจำแรงให้มีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเพื่อเอาไว้ใช้ในอนาคตพอเห็นว่าเสี่ยวเหยียนไม่คัดค้านอะไรหลินเยี่ยนก็ทำการกระพือปีกปานยุทธไปยังเมืองที่หลิวชิงอยู่ผู้แก่งกล้าระดับจักรพรรดินั้นแน่นอนว่าในทวีปมัชฌิมนี้มีอยู่มากมายแต่พอหลินเยี่ยนพุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าก็ทำให้ผู้คนมากมายเกิดการอิจฉาขึ้นมาเพราะระดับจักรพรรดิที่มีอายุน้อยเพียงเท่านี้พวกเขาเห็นน้อยมากแต่หลังจากนั้นพวกเขาก็ตกตะลึงอีกคำรบหนึ่งเมื่อเสี่ยวเหยียนทำการเดินขึ้นไปบนอากาศภายใต้สายตาตกตะลึงของผู้คนมากมายอีกคำรบหนึ่งเยืองย่างกลางหาวระดับบรรพบุรุษเจ้าเด็กนั่นถึงกับเป็นผู้แก่งกล้าระดับบรรพบุรุษเลยงั้นหรือ หลังพวกเสี่ยวเหยียนลารับจากขอบฟ้าผู้คนบนลานหินอ่อนค่อยๆเรียกสติของตัวเองกลับคืนมาเปล่งเสียงอุทานอย่างไม่อยากเชื่อเพื่อบรรลุถึงระดับบรรพบุรุษคนมากมายบนทวีปมัชฌิมต่างทุ่มเทด้วยสรรพกำลังที่มีแต่ผู้ที่สมดังปรารถนากลับมีอยู่น้อยยิ่งกว่าน้อยฉะนั้นจึงไม่แปลกที่คนพวกนั้นจะแตกตื่นเมื่อเห็นระดับบรรพบุรุษที่อ่อนวัยป่านนี้เมืองเทียนห่วงเมืองซึ่งมีขนาดไม่เล็กไปกว่าเมืองเทียนเป่ยเนื่องจากมีรูหนอนที่ทะลุถึงแดนโอสถได้ส่งผลให้ปริมาณคนเข้าออกสูงกว่าเมืองเทียนเป่ยอย่างเห็นได้ชัดเมืองเทียนห่วงนั้นมีกลุ่มอิทธิพลน้อยใหญ่มากมายแต่กลุ่มอิทธิพลที่ครองอำนาจมากที่สุดก็คือสองตระกูลใหญ่ได้แต่ตระกูลหลิวและตระกูลเฉิงสองตระกูลนี้ล้วนไม่มีคุณสมบัติในการจัดสร้างรูหนอนอย่างแน่นอนดังนั้นรูหนอนนี้จึงไม่ใช่สมบัติของสองตระกูลนี้แต่เป็นของหุบเขาเปลวอัคคีที่เป็นเจ้าของตัวจริงหุบเขาเปลวอัคคีนั้นต้องบอกว่าเป็นจอมอิทธิพลที่มีพื้นที่การปกครองกว่า 1,000 ลี้ภายใต้การปกครองของพวกเขานั้นมีหัวเมืองมากมายที่ขึ้นตรงต่อพวกเขาและในรัศมีดังกล่าวกลุ่มอิทธิพลที่สามารถเทียบกับหุบเขาเปลวอัคคีได้ก็คือหุบเขาอินกู้แต่หุบเขาอินกู้นี้ค่อนข้างเร้นลับไม่ค่อยออกมาสนใจโลกภายนอกมากนัก ดังนั้นรัศมีการปกครองจึงไม่ใหญ่เท่ากับหุบเขาเปลวอัคคี แต่กลุ่มอิทธิพลที่สามารถเทียบรัศมีกับหุบเขาเปลวอัคคีได้ขุมกำลังน่าจะไม่อ่อนด้อยไปกว่าหุบเขาเปลวอัคคีแน่นอนเมืองที่อยู่ใต้อาณัติของหุบเขาเปลวอัคคีนั้นมีอยู่มากมายและเมืองเทียนห่วงเองก็นับว่าเป็นหนึ่งในนั้น อันที่จริงแล้วถ้าพูดกันตามหลักตระกูลหลิวกับตระกูลเฉิงนับว่าเป็นตระกูลบริวารของหุบเขาเปลวอัคคี และอำนาจบริหารจัดการรูหนอนแห่งนี้ ทางด้านหุบเขาเปลวอัคคีนั้นเป็นผู้กำหนดว่าใครจะเป็นคนดูแลรูหนอนนั้น ตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้ในเมืองเทียนห่วงสองตระกูลระหว่างตระกูลหลิวกับตระกูลเฉิงสลับผลัดเปลี่ยนกันดูแลรูหนอนมาตลอด ไม่มีตระกูลใดตระกูลหนึ่ง สามารถยึดครองเอาไว้เป็นของตนเองได้ และนี่เหมือนจะเป็นวิธีการควบคุมอำนาจของหุบเขาเปลวอัคคี เพื่อไม่ให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเกิดความขุ่นเคืองขึ้นมา ด้วยระดับความเร็วของพวกเขาทั้งสองคนนั้น ใช้เวลาเพียงแค่1วันสั้นๆ ก็มาถึงเมืองเทียนห่วงแล้ว ตอนนี้เห็นตัวเมืองอยู่ลำไรเบื้องหน้าแล้ว การเร่งเดินทางใน1วันนี้เซียวเหยียนเองทำการสำรวจภายในเทือกเขามากมายที่ตัวเขาผ่านมา หลังจากนั้นก็ได้เปลวเพลิงของสัตว์อสูรมา2ชนิด ถึงแม้ว่าระดับจะไม่สูงนัก แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรมาเลย หลังจากการหลอมเคี่ยวเปลวเพลิงสัตว์อสูรทั้งสองชนิดนั้น เซียวเหยียนรู้สึกว่าเชื้อเพลิงจำแรงนั้นมีขนาดใหญ่มากกว่าเดิม เซียวเหยียนก็อดยิ้มและมีความสุขไม่ได้ บนโลกใบนี้มีเปลวเพลิงสัตว์อสูรอยู่หลายชนิด และเปลวเพลิงเหล่านั้น ก็ไม่ได้หายากจนเกินไป แน่นอนว่าเสี่ยวเหยียนเพียงเข้าสู่เทือกเขาสัตว์อสูรสักที่หนึ่ง เขาเองก็สามารถหาเปลวเพลิงสัตว์อสูรเป็นจำนวนมหาศาลได้แล้วจากพลังฝีมือของเขาในปัจจุบัน นี่ก็คือเมืองเทียนห่วงนั่นหรือ เสี่ยวเหยียนพอเงยหน้าขึ้นมาก็เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มของเมืองขนาดใหญ่ และจึงเอ่ยถามขึ้น หลินเยี่ยนได้ยินแบบนั้นก็พยักหน้าพร้อมสำรวจโดยรอบและพูดว่าที่นี่คือเขตอิทธิพลของภูเขาเปลวอัคคี เจ้าทำอะไรต้องเพิ่มความระมัดระวัง ถ้าไม่จำเป็นอย่าใช้อัคคีฟ้าสามจำแรงนั้น แม้ภูเขาเปลวอัคคีไม่ได้ขวงแหนทัศายุทธเท่าพวกหอวชิระวายุ แต่เจ้าซึ่งเป็นคนนอกคนหนึ่ง ใช้ออกด้วยทัศายุทธของพวกเขา ผู้อื่นเห็นเข้าย่อมไม่พอใจเป็นธรรมดา ในระหว่างเดินทางมานี้เสี่ยวเหยียนได้ทำการเล่าเกี่ยวกับอัคคีฟ้าสามจำแรงที่เขาครอบครองอยู่ให้กับหลินเยี่ยนฟัง หลินเยี่ยนถึงกับตกใจตาค้าง เพราะไม่เพียงแค่ 3,000 อัศนีบาทของหอวชิระวายุ เสี่ยวเหยียนยังควบทัศายุทธของหุบเขาเปลวอัคคีอีกด้วย ดังนั้นหลินเยี่ยนจึงย้ำกับเสี่ยวเหยียนแล้วย้ำอีกว่าถ้าไม่จำเป็นอย่าได้ใช้ออกมาโดยเด็ดขาด พอเสี่ยวเหยียนได้ยินแบบนั้นก็พยักหน้ารับคำ สายตาคงยังมองไปข้างหน้า ที่ตอนนี้เห็นตัวเมืองขนาดใหญ่แล้ว ไปเถิด อย่างที่เจ้าบอกว่ารูหนอนในเมืองเทียนข่วงนี้ดูแลโดยตระกูลหลิว พวกเราคงจะสะดวกขึ้น และเจ้าหลิวชิงนั่น หลายปีนี้ไม่รู้รุดหน้าไปถึงไหนแล้วด้วย หัวเราะเบาๆคำหนึ่ง แววตาเสี่ยวเหยียนทอประกายจดจ่อรอคอยหลิวชิงในอดีตเคยติด1ใน3อันดับแรกของทำเนียบคนแก่งสำนักใน ตอนนั้นแม้แต่ตนยังต้องแหงนคอมอง ไม่ทราบว่าผ่านไปหลายปี เขาบรรลุถึงระดับชั้นใดแล้ว โอเคครับ เจอโอกาสหน้าคลิปหน้าไปแล้วเด้อ